เห็นไหมมันก็จะชัดเจนแต่ถ้าเราไปเล่นบอกเฮ้ยพระล้าง เขาบอกพระล้างมาเราไปเล่นตามเขาก็จบเลยฮะ จบที่พระล้างตายเลยนึกออกไหมครับ เนี่ย ดังลูกศรเนี่ยมีตอนรอยปิ้นต่างๆเห็นไหมครับคีบ เนี่ยแทงรอยตะไบเห็นไหมครับ อันนี้ของเก่านะเป็นน้ำยาเก่าล้างใหม่ไหมจังดำน้ำยาเก่าๆก็จะเป็นก้อนเล็กๆไปแล้วเหมือนคราบคาร์บอนไปแล้วจริงๆไม่ใช่นะฮะแต่เป็นน้ำยาที่เขาขัดมาแรกๆฮะ15นะฮะแต่มันไม่เงาเหมือนแบบนี้ไงเห็นไหมอันนี้บอกล้างเหมือนกันแต่มันสดมากเห็นไหมเนี่ยโลหะมันสดไปหมดเลยไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมรอยแทงตะไบก็ไม่ใช่อะไรเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยโลหะมันสดนะครับเนี่ย วิธีแยก15แยกอย่างนี้เลยฮะดูโลหะเป็นหลักเลยฮะ50 ปีคน50 ปีกับ17 ปีนะฮะดูได้นะฮะดูได้นะครับการผ่านการเวลามาเห็นไหม ฮะ ผ่านการเวลามาเห็นไหมแล้ว ขอบข้างไปเหมือนกันเห็นไหมเนื้อยังเห็นไหม เห็นไหมฮะอันนั้นยังสดอยู่เห็นไหมสดทั้งองค์เลยเห็นไหมถึงจะปลอมได้แต่ปลอมเนื้อไม่ได้ไงปลอมการเวลาไม่ได้เห็นไหมหูปิ้นต่างๆเนี่ยถ้าทำขึ้นมาใหม่ฮะตอนนี้ก็โดนกระนาวเหมือนกัน ฮะในเพจที่ขายก็กระจายเห็นไหม หูปงหูปิ้นเนี่ยนี่พระผ่านการใช้มาเห็นไหม อันนี้กิ๊บเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม นอกนั้นเขามีเหมือนกันหมดนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะ สอน15เห็นไหมฮะ เนี่ยเหมือนกันใกล้ๆเคียงกันนะฮะ เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยแต่อันนี้ไม่มีร่องรอยประสบการณ์แล้วก็เนื้อที่ถึงยุค เห็นไหม ปี50 ปีเห็นไหมก็จะมีแต่นี่ใหม่กิ๊บเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาทำมาได้ดีขนาดนี้แล้วตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ย ต้องแกะโค้ด15ดีๆให้ดูดีๆนะฮะ เห็นไหมแต่บางองค์นะที่ผมเห็นมานะบางองค์ก็ไม่เหมือนนะ สวัสดีครับผมคิมนะครับคือวันนี้จะพูดถึงเรื่องพระปั๊มรอยองค์แล้วก็เหรียญปั๊มนะพอดีเมื่อเช้าให้ข้อมูลไปนิดนึงขาดไปนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะดูพระปั๊มเหรียญปั๊มให้ขาดเนี่ยอย่างพ่อเงินเนี่ยจะมีพระปี15ด้วยแรงมากมาแรงนะฮะโดยเฉพาะพิมพ์4พิมพ์นะฮะที่บอกว่ามีทั้งหมด4พิมพ์พระปั๊มรอยองค์นะฮะ พิมพ์นับแบงค์พิมพ์นิ้วจุดพิมพ์เลข8ใช่ไหม infinity นะฮะแล้วก็ พิมพ์ เดี๋ยวนะฮะเป็นพิมพ์มีทั้งหมด4พิมพ์ที่ฮิตมากเลยนะฮะก็คือพิมพ์นับแบงค์พิมพ์คอ L โทษทีฮะพิมพ์คอ L พิมพ์มือมีจุด พิมพ์มือมีจุดแล้วก็พิมพ์เลข8หรือ infinity นะฮะ4พิมพ์นี้แต่จริงๆแล้วหลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีแค่2เนื้อนะฮะก็คือเนื้อทองเหลืองกับเนื้ออัปปาก้าแต่ตอนนี้มีการระบาดเยอะนะฮะแล้วก็โค้ดทำค่อนข้างออกมาได้ดีด้วยทีนี้เราจะมีหลักในการพิจารณาอย่างไรบ้างล่ะ15นึกออกไหม คือพิจารณาง่ายๆก็คือถ้าโค้ดมันเหมือนกันแล้วเราต้องดูเนื้อเป็นหลักแล้วล่ะนึกออกไหมคือเหมือนเด็กอายุ10 ขวบกับ50 ปีเพราะว่า15เนี่ยถ้ารวมปัจจุบันเนี่ย14 15เนี่ยก็ประมาณ50 ปีเอาง่ายๆประมาณ50 ปีเพราะนั้น เหมือนเด็ก อายุ17กับ50 ปียังไงก็มีความต่างถูกไหมครับเหมือนกันคนอายุ17 ปีกับ50 ปียังไงก็มีความต่างชั้นใดชั้นนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเล่นพระ15นะฮะเราก็ดูเนื้อเลยนอกจากโค้ดแล้วดูเนื้อด้วยว่าลักษณะ คน50 ปีจะประมาณไหนโลหะ50 ปีจะประมาณไหนนึกออกไหมเนื้อทองเหลืองหรือว่าเนื้ออัปปาก้าเนี่ยอายุ50 ปีจะประมาณไหนแต่ส่วนมากเรามักไปตาย คำที่คนขายพระบอกง่ายๆคำตื้นๆเลยคือมาบอกว่าพระล้างมานึกออกไหมพอไปพระล้างมาปุ๊บเราไม่พิจารณาอยู่แล้วมันก็ต้องถ้าพระล้างมาผมแนะนำว่าอย่าไปเล่นเลยครับถ้าพระล้างมานะคุณอย่าไปเล่นนึกออกไหมเหมือนพระฝังกุอย่างเงี้ยบอกพระล้างมาไม่มีคราบกุติดเลยแล้วคุณจะไปเล่นทำไมเล่นอย่างนี้ก็โดนเนี่ยถูกไหมฮะเราก็เล่นพระที่โอเคพระฝังกุก็ต้องมีคราบกุติดมานึกออกไหม พระ15 ปี15นึกออกไหม50 ปีแล้ว มันก็ต้องมีความเก่าความหมองมันจะไม่ใสใหม่แล้วนึกออกมันจะไม่ใสมากนึกออกไหมโลหะจะไม่ใสแล้วครับนึกออกไหมครับเดี๋ยวอย่างพระเนี่ย15ที่ตั้งไว้เนี่ยอย่างเงี้ยพระปลอมอย่างเงี้ยมันจะมีความใสเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่เรื่องที่1นะและเรื่องที่2คือตัวตัดนะสำหรับผมนะตัวตัดเนี่ยผมบอกเลยว่าดูตัวตัดไม่ได้นะฮะพระปั๊มเหรียญปั๊มเนี่ยดูตัวตัดไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า อย่างเอาง่ายๆอย่างตัวปั๊มเนี่ย10 ตันเป็นเหล็ก10 ตันเนี่ยเวลาปั๊มทีกระแทกทีเนี่ย ตัวปั๊มยังมีปัญหาเลยยังเกิดปัญหาเลยความบอบช้ำของตัวปั๊มยังมีปัญหาบางครั้งแตกหรือบิ่นนึกออกไหมตัวพิมพ์นะฮะยังมีรอยแตกรอยบิ่นเลยเพราะฉะนั้นบางครั้งอย่างเอาง่ายๆอย่างพ่อเดิมเนี่ย ถึงมีตั้งพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C พิมพ์ D เลยนึกออกไหมพิมพ์1พิมพ์2พิมพ์3พิมพ์4เลยไหมเพราะมีการแตกนึกออกไหมฮะมีการแตกเหมือนกับคุณเอา เครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าไปเจอก้อนหินอย่างเงี้ยก็จะบิ่นแล้วนึกออกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเหล็กกับเหล็กชนกันน่ะมันจะไม่100%เชื่อผมนะฮะรอยคูดบางครั้งมีรอยคูดอย่างตัวปั๊มก่อนจะถึงตัวตัดนะฮะก่อนตัวปั๊มก่อนเลยตัวปั๊มเนี่ยเอาง่ายๆอย่างตัวปั๊มเนี่ยพอปั๊มไม่ได้นานบางครั้งเกิดการ ความคมมันหายไปไงมันถึงมีบางครั้งเกิดความคมหายเบ้าพิมพ์แตกก็มีนึกออกไหมแตกแล้วแต่อย่างพ่อเดิมเห็นชัดเลยพ่อเดิมเนี่ยจะแตกที่พิมพ์ที่1แตกที่ ด้านหลังพิมพ์ที่2แตกที่ อย่างหลวงพ่อเดิมเนี่ยพิมพ์ที่1ก็จะไม่เป็นไรปั๊มนะตัวปั๊มเนี่ยไม่เป็นไรพอพิมพ์ที่2ปุ๊บเนี่ยซอกแขนเริ่มจะแตกโทษนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงให้ดูตำรานิดนึงซอกแขนเริ่มแตกเห็นไหมเห็นไหมฮะพอพิมพ์ที่2เนี่ยเริ่มมีเห็นไหมมีร่องเห็นไหมเนี่ยนี่ขนาดตัวปั๊มเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยพิมพ์ที่2เริ่มแตกเห็นไหมร่องตรงนี้แตกเห็นไหมครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมเนี่ยอย่างเงี้ย นะพอดีเดี๋ยวนะขอโทษนะครับเดี๋ยวจะวางให้นิดนึงเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย จากหลวงพ่อเงินกลายเป็นเดิมนะฮะให้เห็นชัดคือจะอธิบายไงเห็นไหมฮะเนี่ยปั๊มอันที่1ยังไม่เป็นไรอันที่2เริ่มแตกนะฮะนี่ตามตำราให้เห็นเลยนะฮะ ให้เห็นเลยนะครับ พอพิมพ์ที่3พิมพ์ที่3ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวโทษนะครับพิมพ์ที่3เนี่ยสอสลาเริ่มแตกเหมือนกันพิมพ์ที่3โทษนะครับเนี่ย เห็นไหมตรงสอสลาเห็นไหมฮะไอ้ตัวเด็กโทษทีตรงตัวเด็กเห็นไหมเป็นสอสลาไปแล้วเห็นไหมเนี่ยแตกเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะแตกเหมือนกันด้านหลังก็เหมือนเดิมด้านหลังเนี่ยเห็นไหมคูดเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยนี่คือเกิดจากตัวปั๊มฮะตัวปั๊ม ตัวแบบมีปัญหาไงฮะปั๊มไปนานปุ๊บอย่างที่บอกเหล็กกับเหล็กชนกันไง10 ตันไงชนกันกระแทกไปปุ๊บเนี่ยตัวปั๊มเลยมีปัญหาตัวแบบอะตัวแบบเลยมีปัญหาเห็นไหมฮะเนี่ยตัวแบบมีปัญหา นะเนี่ยตัวแบบเลยมีปัญหาเห็นไหมครับเนี่ย ด้านหน้ายังโอเคแต่ตรงนี้แต่ด้านหน้านี่คือตรงนี้อย่างเดียวเห็นไหมเพราะเดิมนะฮะเห็นไหมเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเห็นไหมฮะเนี่ยตรงตัวเด็กเห็นไหมฮะ อันที่4ไม่ชัดเลยฮะตัวพิมพ์ที่4จะไม่ชัดเลยโทษนะครับ พิมพ์ที่4จะไม่ชัดเลย โทษนะครับเนี่ยหน้าตายไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมปากเปิกฉีกหมดเลยไหมเนี่ยเห็นไหมครับพิมพ์ที่4ไหมไม่ชัดเลย คอเคยมีปัญหาหมดเลยไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจนไหมฮะปั๊มไปนานจะแตกใช่ไหมถึงบอกว่าตัวปั๊มก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นจะมาดูตัวตัดอย่างเดียวไม่ได้นึกออกมันมีผลเลยฮะมีผลเดี๋ยวจะอธิบายให้เพิ่มนะฮะ ที่ผมตั้งไว้เนี่ยอะไรนะฮะที่ผมตั้งไว้คือเหรียญนะครับผมจะถึงบอกว่าจะเหรียญเนี่ยที่บอกไงฮะ ทั้งตัวปั๊มต่างๆเนี่ยเฉพาะขนาดตัวปั๊มยังมีปัญหาเลยฮะเพราะฉะนั้นตัวตัด ขอบข้างที่ บางคนเขาบอกว่าจุดจ่ายตังค์หรือว่าจุดชี้แท้เก๊แท้เนี่ยอยู่ที่ตัวตัดซึ่งผมมามองต่างเลยผมมองว่า มันไม่ได้หรอกครับเพราะว่า คุณลองไปดูคลิปของคนสัมภาษณ์คนเจ้าของโรงงานก็ได้โรงงานปั๊มพระทำพระเนี่ยฮะทำพระเนี่ยฮะปั๊มเหรียญปั๊มรูปหล่อคุณไปดูได้เลยครับไปโทษทีปั๊มเหรียญแล้วก็ปั๊มหล่อร้อยองค์เนี่ยคุณลองไปดูคลิปนี้ได้เลยฮะ คืออย่างที่เขาบอกอะถ้า พระปั๊มเนี่ยเกิน 3,000 องค์เนี่ยตัวตัด สมมติ10,000 องค์เนี่ยอย่างน้อยตัวตัดเนี่ยต้อง3ตัวแล้วเพราะ3ตัวปุ๊บเนี่ย คุณจะเอาให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้เลยนึกออกไหมเพราะ 3,000 องค์เนี่ยต้องเปลี่ยนตัวตัด1ครั้งนึกออกไหมถ้าเขาเปลี่ยนตัวตัดมาเป็นองค์ที่ 3,001 3,002 3,400 3,500อ้าวอย่างนี้มันก็เก๊สินึกออกไหมอย่างนี้คุณก็ต้องตีเก๊เลยถูกไหมถ้าเชื่อตัวตัดนะฮะแต่สำคัญคือต่อให้มันปั๊มไปแค่1,000 องค์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเกิดความคมมันหายไปเนี่ยมันจะเกิดรอยคูดรอยทู่อย่างเงี้ยคุณจะตีเก๊หรือเปล่าครับเนี่ยผมมีตัวอย่างให้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวก่อนจะเดี๋ยวจะมาทวน15อีกทีนะฮะโทษนะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาทวน15อีกทีโทษนะฮะ เนื้อหากระโดดไปไหมเนี่ยเดี๋ยวนะฮะ พอดีต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันเกี่ยวกับการดูพระไงเลยต้องมาทวนให้นิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้หลวงพ่อแช่มหรือจะเรียกว่าหลวงพ่อองค์ตาละไมพิจังหวัดพิษณุโลกก็ได้ครับวัดอรัญญิกเห็นไหมเนี่ยหลวงตาละไมเห็นไหมเนี่ยเหรียญมันยังไม่เหมือนกันเลยฮะเนี่ยพอดีเก็บมาเยอะเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ร่องเหรียญอะไรเหรียญยังไม่เหมือนกันเลยไหมครับเนี่ยถ้าคุณดูตัวตัดอย่างเดียวแล้วคุณมาบอกว่าเฮ้ยมันแท้ต้องดูที่ตัวตัดอย่างเดียวเนี่ย คุณไม่ตายเลยฮะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยให้ดูนะฮะคุณดูดีๆนะฮะ นี่ไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับมันยังไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ เนี่ย ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม นี่ครับเหมือนกันไหมครับเนี่ยเห็นไหม อ่ะพลิกให้โทษนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนี่ก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยิ่งถ้าเป็นทำเป็นมันหมื่นองค์เนี่ย 3,000 เปลี่ยนที 3,000 เปลี่ยนทีเนี่ยคุณไม่รู้หรอกครับว่ามันคือเปลี่ยนตอนไหน ว่ามันใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็น3ที่ผมบอกไง 3,000 เปลี่ยนองค์ทีเปลี่ยนตัวตัดทีเนี่ย 3,100 3,200 3,300 ไม่ตายเลยครับ ไม่ตีเกมหมดหรอกเพราะไม่เหมือนกันไงตัวตัดอ่ะนึกออกไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันไม่เหมือนกันอ่ะแล้วคุณจะมาตัดสินได้ไงว่าเก๊แท้อยู่ที่ตัวตัดเห็นไหมครับเนี่ย ให้เท่ากันเลยเทียบเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันเลยไหม เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยไม่ได้เก่ามากเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยไปทางเดียวกันเลยนะเนี่ยผมตั้งไว้เดี๋ยว3องค์จะได้ง่ายๆขึ้นอ่ะ เนี่ยผมก็มาพิจารณาดูมันไม่ใช่ฮะคือสอนก็มาผิดทางผมก็เลยเอ้ยมันไม่ใช่แล้วแต่สังเกตดูไหมเวลาสอนกันเนี่ยดูพระยากไปหมดเลยเห็นไหมฮะ สอนให้ดูพระสอนยากไปหมดเลยไม่ต้องพระหล่อนะพระหล่อไม่ต้องพูดถึงเลยยากไปอีก เอาแค่ตึงเหลืองอมเขียวเท่านั้นเขียวเคมีด้วยไม่ใช่เขียวแบบธรรมชาติด้วย นึกออกไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมยังไม่เหมือนกันเลยไหม ขอบเห็นไหมขอบไม่เหมือนกันเลยไหมฮะ เนี่ย เห็นไหม คือก็ไม่อยากจะอะไรเยอะนะฮะไม่อยากจะอะไรเยอะแต่ว่ามัน ไม่ใช่คือไม่ใช่ไงผิดทางกันฮะนึกออกไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเหรียญแรกเห็นไหม เดี๋ยวนะดูเหรียญแรกเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เหมือนกันไหมครับเนี่ยอย่างนี้ไม่ตีเก้เลยเนี่ยตายห่าเลยมั้ง ถ้าเล่นตัวตัดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับเหรียญที่1เหรียญที่2เห็นไหม2กับ3เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยถึงบอกเวลาตัวตัดไม่คมปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลทันทีเลยไหมตัวตัดไม่คมจะมีผลทันทีไหมเนี่ย เนี่ยตายห่าเลยไหมเนี่ยลองอย่างนี้ไม่ตีเก้เหรออย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะ มันมีอีกเยอะถึงบอกมันเยอะเนี่ยมันดูไม่ได้ดูตัวตัดไม่ได้เข้าใจไหมฮะ ขนาดตัดหญ้าเนี่ยพอความคมมันหายเนี่ยมันก็ดึงแล้วดึงหญ้าแล้วแทนที่มันจะตัดมันเป็นการดึงแล้วเห็นไหมเนี่ย มันไม่ได้เข้าใจไหมครับสำหรับผมบอกไม่ได้ไงฮะใครจะไปเช่าหาดูตัวตัดก็แล้วแต่นะฮะตามสบายฮะแต่สำหรับผมไม่ได้ฮะ เนี่ย ผมให้กองให้เต็มให้เห็นเลยฮะไม่ได้สำหรับผมผมมองไม่ได้นะฮะ นะต้องบอกไว้ก่อนสำหรับผมไม่ได้นะครับเนี่ยเต็มเลย แนวนี้หมดเลยฮะ นะแล้ว15ทีนี้มาพูดถึงหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะตอนนี้ปลอมโค้ดก็ได้ดีมากนะฮะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงฮะแต่ความสดเนี่ยของโลหะมันสด นึกออกไหมฮะอันนี้เป็นปลอมง่ายๆเลยนะฮะปลอมง่ายๆเลยนะฮะ ปลอมง่ายๆดูง่ายๆเลยฮะ เนี่ยโค้ดไม่เหมือนเลยอันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ปกติมันตัดสินจบที่โค้ดแล้วฮะเดี๋ยวนะฮะเหมือน มาโคไม่ชัด นะครับ เห็นไหม อันนี้ปลอม15นะฮะ ปลอม15ปลอม15ให้ดูนะฮะ ตัดก็แข็งเลยฮะเห็นไหมฮะ เวลาตัดตะไบข้างก็ไม่ใช่แล้วเห็นไหมครับแล้วตัวโค้ดจบเลยฮะ เห็นไหมฮะโค้ดคนละตัวนะฮะ เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจะมี2เนื้อเนื้ออัปปาก้านะฮะอัปปาก้ากับทองเหลืองนะฮะ15นะฮะ เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่ละ เนื้อจะมี2เนื้อนะฮะ อย่างเนื้ออย่างนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็เห็นชัดต้องดูพวกตัวต้องดูความคมฮะดูความคมหูต้องปิ้นเวลาดูพระ ปั๊มนะปั๊มรอยองค์นะฮะหูต้องปิ้นนะครับ นะ ต้องดูหูปิ้นแล้วก็ดูโค้ดตัวตัด ดูตัวโค้ดโทษทีฮะดูตัวโค้ดเนี่ยโค้ดข้างล่างเงี้ยโอเคไหมอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเห็นไหมครับแต่ปัญหาคือนะตอนนี้15ดันทำโค้ดออกมาได้ดีมากเลยฮะไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องดูเนื้อฮะต้องดูเนื้อฮะยังมีจุดจ่ายตังค์อยู่ก็คือดูเนื้อได้หรือว่าจุดที่จะเช่าหาตามความพึงพอใจดูที่เนื้อได้นะฮะเพราะว่า โค้ดก็ทำมาได้เหมือนนะฮะเนี่ยดูเนื้อก็ได้ฮะเนื้อมันยังใหม่ยังใสอยู่ฮะถ้าเทียบกับ ของดั้งเดิมนะฮะ15แท้ๆนะฮะ อันนี้เห็นไหมโค้ดก็ทำได้ดีเห็นไหมทำได้ดีแต่เนื้อมันสดมากนะครับไหมเนื้อยังสดความ เดี๋ยวนะผมเปิดอันนี้ให้ดีกว่านะฮะ เนี่ยมันยังมีความใสกิ๊บเลยเห็นไหมโลหะใสมากเลยไหมใสใหม่มากเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ต้องดูเนื้อฮะคนอายุ50ปีบางทีผมบอกฮะต้องดูเนื้อฮะเพราะโค้ดก็ทำได้ดีมากเลยฮะผมได้ข่าวว่ามีคนเอาโค้ดปลอมไปนะฮะทำโค้ดปลอมขึ้นมานะฮะ คนในพื้นที่นี่นะฮะแล้วเอาไปขายนะฮะ ที่บอกบางคนที่บอกสายตรงสายตรงเนี่ยต้องระวังนะฮะใครไม่รู้นะฮะเอาไปนะจากพื้นที่เอาไปทำปลอมขายนะฮะ เนี่ยถ้า15แท้ๆเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อโลหะเขาจะไม่ใสฮะเห็นไหมครับจะต่างกันไหมโลหะเขาจะไม่ใส50ปีแล้วเหมือนคน50ปีแล้วฮะอายุ50ปีแล้วฮะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเทียบให้เห็นอย่างนี้นะเนี่ย ตอนนี้จะดูโค้ดไม่ได้แล้วเห็นไหมเนี่ย50ปีเนี่ยมันผ่านประสบการณ์ผ่านการเวลามาเห็นไหม ฮะ ผ่านการเวลามาเห็นไหมแล้ว ขอบข้างไปเหมือนกันเห็นไหมเนื้อยังเห็นไหม เห็นไหมฮะอันนั้นยังสดอยู่เห็นไหมสดทั้งองค์เลยเห็นไหมถึงจะปลอมได้แต่ปลอมเนื้อไม่ได้ไงปลอมการเวลาไม่ได้เห็นไหมหูปิ้นต่างๆเนี่ยถ้าทำขึ้นมาใหม่ฮะตอนนี้ก็โดนกระนาวเหมือนกัน ฮะในเพจที่ขายก็กระจายเห็นไหม หูปงหูปิ้นเนี่ยนี่พระผ่านการใช้มาเห็นไหม อันนี้กิ๊บเลยเห็นไหมครับ เห็นไหม นอกนั้นเขามีเหมือนกันหมดนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะ สอน15เห็นไหมฮะ เนี่ยเหมือนกันใกล้ๆเคียงกันนะฮะ เนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยแต่อันนี้ไม่มีร่องรอยประสบการณ์แล้วก็เนื้อที่ถึงยุค เห็นไหม ปี50ปีเห็นไหมก็จะมีแต่นี่ใหม่กิ๊บเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาทำมาได้ดีขนาดนี้แล้วตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ย ต้องแกะโค้ด15ดีๆให้ดูดีๆนะฮะ เห็นไหมแต่บางองค์นะที่ผมเห็นมานะบางองค์ก็ไม่เหมือนนะฮะบางองค์15ยังไม่เหมือนนะฮะยังไม่เหมือนอ่ะเนื้อปากก้าดูเนื้อปากก้าบ้าง เห็นไหมเนื้อปากก้า นะ ใสไหมฮะอันนี้ดู50ปีเป็นยังไงบ้างเห็นไหม คือความซีดเขาจะมีให้ไหมเขาจะไม่ใสวาวอันนี้ทำปลอมขึ้นมานะโค้ดเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันหมดเห็นไหมแต่แทงตะไบยังไม่เหมือนนะแทงตะไบแทงข้างไม่เหมือนเห็นไหมแทงข้างไม่เหมือนเห็นไหมครับ เนี่ยไม่เหมือนแต่โค้ดนี่เหมือน ทำโค้ดมาได้ดีแล้ว15นะฮะแต่ไม่ต้องกลัวฮะเราอย่าไปเอาพระล้างง่ายๆถ้าสดมางี้ก็ปัดทิ้งเลยฮะเนี่ยของแท้เป็นอย่างนี้เห็นไหมความต่างเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะซีด50ปีเหมือนคนอายุ50ปีเห็นไหม เนี่ยจะซีดเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยดูอย่างเงี้ย จะรอดเห็นไหมอย่าไปเอาพระล้างนึกออกไหมครับอย่าไปพระล้างเนี่ย นึกออกไหมครับเอาพระที่มันถึงยุคความหมายคืออายุ50ปีบอกก็จะเป็นพระล้างผมไม่เอาผมไม่เช่า ก็ต้องบอกเขาไปบอกเอาพระที่มันบอกเฮ้ยพระไม่ล้างดีกว่า50ปีนึกออกไหมเนี่ย เห็นไหมมันก็จะชัดเจนแต่ถ้าเราไปเล่นบอกเฮ้ยพระล้าง เขาบอกพระล้างมาเราไปเล่นตามเขาก็จบเลยฮะ จบที่พระล้างตายเลยนึกออกไหมครับ เนี่ย ดังลูกศรเนี่ยมีตอนรอยปิ้นต่างๆเห็นไหมครับคีบ เนี่ยแทงรอยตะไบเห็นไหมครับ อันนี้ของเก่านะเป็นน้ำยาเก่าล้างใหม่ไหมจังดำน้ำยาเก่าๆก็จะเป็นก้อนเล็กๆไปแล้วเหมือนคราบคาร์บอนไปแล้วจริงๆไม่ใช่นะฮะแต่เป็นน้ำยาที่เขาขัดมาแรกๆฮะ15นะฮะแต่มันไม่เงาเหมือนแบบนี้ไงเห็นไหมอันนี้บอกล้างเหมือนกันแต่มันสดมากเห็นไหมเนี่ยโลหะมันสดไปหมดเลยไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมรอยแทงตะไบก็ไม่ใช่อะไรเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยโลหะมันสดนะครับเนี่ย วิธีแยก15แยกอย่างนี้เลยฮะดูโลหะเป็นหลักเลยฮะ50 ปีคน50 ปีกับ17 ปีนะฮะดูได้นะฮะดูได้นะครับดูได้นะครับ นะฮะ50 ปีกับ17 ปียังแยกได้อยู่นะครับเห็นไหมฮะ โลหะจะต่างกันอะไรไหมนะครับถ้าเจออย่างเงี้ยเก็บไว้ได้เลยนะฮะอย่างนี้เก็บได้เลยดูโค้ด ดูอะไรเรียบร้อยปุ๊บเนื้อประมาณนี้เก็บได้เลยนะครับเนี่ย นะครับแต่ถ้าเจออย่างนี้มาปุ๊บเนี่ย เนื้อมันสด วางก่อนนะครับ วางก่อนเลยนะครับถึงเนื้อจะใช่ไอ้โค้ดจะใช่ก็ช่างนะแต่เนื้อมันไม่ผ่านเนี่ยเพราะตอนนี้เขาปลอมได้เนียนมากเนื้อไหม แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเอาพระที่ไม่ล้างจบเลยไหมเนี่ย เขาจะไม่ใสแล้วนี่ใสไหมเนี่ยของใหม่จะใสแต่ของเก่าไหม50 ปีแล้วไม่ใสอะไรไหมครับง่ายๆเลยวิธีดูง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะนะวันนี้เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะและเป็นกำลังใจให้นะฮะนะครับเนี่ยดูพระเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพระถึงเนี่ยพระแบบไม่ต้องเขาเรียกอะไร พระไม่ได้ล้างเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยพระแท้ๆเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยส่วนนี้พระทำใหม่เห็นไหมพระปลอม เนี่ยพระปลอมพระแท้จะต่างกันไหม เห็นไหม พระปลอมจะใสมากโลหะจะใสไหมใสมากเห็นไหมทั้งคู่เลยไหมแต่พระแท้ๆไหมเขาจะหมองเศร้าแล้ว50 ปีแล้วฮะบั้นปลายชีวิตคนเลยไหมเขาจะไม่สดเลยไหมนะเห็นไหมไม่สดละจะต่างกันไหมครับเพราะฉะนั้น15คุณเลือกได้อยู่นะฮะคุณยังสามารถ เช่าหาได้แต่ต้องมีวิธีการดูนะฮะมีวิธีการดูนะฮะให้ดูลักษณะอย่างนี้นะฮะอย่าดูถ้าความสดปุ๊บวางเลยนะฮะ ดูโค้ดดูตำหนิต่างๆนะฮะ15นะฮะพระปั๊มพระเหรียญนะฮะ ดูโค้ดดูตำหนิได้นะฮะดูเนื้อได้นะฮะดูเนื้อได้ถ้าพระถึงยุคเนี่ยดูเนื้อได้เลยนะฮะนะครับ นะฮะแต่ถ้าพระเก่าๆพระอย่าง50 ปี30 ปีขึ้น30 ปีเนี่ยมันอาจจะดูยากหน่อยแต่ถ้า50 ปี50 ปีแล้วเนี่ยมันยังดูได้อยู่ดูเนื้อดูอะไรได้อยู่ฮะนี่เหมือนอย่างเงี้ยเนี่ย15เนี่ยเราก็ดูความหมองความเศร้าของมันมีอยู่นะฮะไม่ใช่สดอย่างเดียวถ้ามาสดอย่างเดียวอย่างเงี้ย วางเลย50 ปีแล้วครึ่งคนแล้วฮะนึกออกไหมคนครึ่งชีวิตแล้ว100 ปีนี่ก็ครึ่งมันครึ่งหนึ่งแล้วไงเพราะฉะนั้นมันยังมีจุดที่พิจารณานะฮะถ้าเหมือนกันโค้ดเหมือนกันตำหนิต่างๆเหมือนกันปุ๊บ ดูเนื้อปุ๊บดูเนื้อเลยทีเนี้ยถ้าเนื้อไม่ใช่ปุ๊บเนี่ย เนื้อมันยังเนื้อมันไม่มีความสดปุ๊บเอาไว้แต่ถ้ามันมีความสดปุ๊บอย่างเงี้ยอย่าไปเอาไว้นะฮะ15นะจุดพิจารณานะฮะอย่างนี้เลยนะครับโอเคเนาะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ